สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ลูกล่าเมืองอุบลจะมากินเมนูนะคะยำปูม้ายำปูม้ามาเด้อมาเด้อจ้ะเด้อ ยำปูม้าตัวละ10ค่ะตัวละ10เนาะ อันนี้ไปซื้อมาอยู่ตลาดเนาะค่ะเนาะอันเพิ่นยำให้ฟรีเลยนะคะเพิ่นยำให้ฟรีเลย น่าอร่อยมากเลยนะคะมาเด้อมากินนำกันเด้อบ่เว้าหลายยายห่างเนาะค่ะเนาะ ปูไข่นะคะปูไข่แซ่บๆนี่ ไข่ไข่เลยนะคะเพื่อนๆไข่ไข่เลย คำแรกนะคะคำแรก ฉลองนะคะอันนี้เป็นเมนูฉลอง 2,000 ชั่วโมงนะคะของลูกล่าเมืองอุบลเนาะ มาเด้อจ้ะเด้อ คำแรกนะคะคำแรกยั่วๆเนาะ สดมากค่ะเพื่อนๆสด สดมากค่ะอร่อย ขานะคะ ความอร่อยเขาก็อยู่ที่กระดองด้วยนะคะเพราะว่ากระดองเขามีไข่เนาะจ้ะเนาะกระดองเขามีไข่ นี่ ยั่วๆนะคะยั่วๆเนาะ แซ่บมากค่ะแซ่บมาก ชวนน้ำมันด้วยนะคะ แนบโป้งค่ะแนบโป้งถ้าไม่ใช่อีสานแท้แนบโป้งไม่เป็นนะคะ ไข่นะคะ ดูไข่เขานะคะเพื่อนๆ โอ้แบบ ไข่เยิ้มเลยค่ะไข่เยิ้มเลย สวยน้ำยำนิดนึงนะคะ หยิบไม่ถูกเลยค่ะว่าจะเอาตัวไหนดีเนาะ อันนี้ไปตลาดนัดมาเนาะค่ะมันมีตลาดนัดทุกวัน อังคาร พฤหัสอาทิตย์เนาะ มื้อนี้ยุ่งหลายค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกเนาะ นี่ดูนะคะดูแบบว่า หวาน เยิ้มเลยนะคะไข่เต็มเลยเนาะ อร่อยมากเลยค่ะ
ยังไม่ได้เก็บที่นอนเลย
แซ่บๆค่ะแซ่บ ใส่น้ำยำนะคะ นี่ก็กับแกล้มด้วย ผักยำนะคะ ผักกะหล่ำ ชอบมากเลยค่ะ แซ่บๆ ซื้อมา100พอดีนะคะ ซื้อมา100 บาท100 บาทได้เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆได้เต็มเลย เต็มจานเลยนะคะ มีไข่ด้วยนะคะมีไข่เนาะไข่เยิ้มๆค่ะ แซ่บค่ะ ยุงเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ ความอร่อยเขาอยู่ที่กระดองนะคะกระดองคือ ไข่เยิ้มเลยนะคะ ไข่เยิ้ม นี่ แซ่บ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 มามามาค่ะมามาเชฟน้ำหวานนะคะเชฟน้ำหวาน มาค่ะมาค่ะมาเชฟน้ำหวานอ่ะนั่งนั่ง sit down sit down
ไปทำงาน
อ่ะโอเคโอเค
น้ำหวานจะไปทำงานแป๊บนึงน้ำหวานเปลี่ยนกางเกงก่อน
แซ่บมากเลยนะคะ เพิ่นขายมื้อนี้เพิ่นขายตัวละ15 บาทเลยยาย
บ่ เอาเปิดเพลงฉันหายไปเลยบ่ ฉันโอ้ย
ยุงก็เยอะเยอะนะคะ วันนี้ยุงเยอะมาก คันคันคัน ก็มุมจะคำดิ บ่จงแล้วไปซื้อมาไปซื้อเอาใหม่เด้อ
จะชื่อหยัง
งามปูหมา
เกี่ยวกับอะไรก็ได้เกี่ยว
อร่อยมากเลยนะคะไข่เต็มๆเลยนะคะไข่เต็มๆเลยเนาะ คำนี้เพื่อเพื่อนๆนะคะ ไข่ ปูม้าสดๆปูม้าไข่นะคะ อันนี้ค่ะเพื่อนๆคะไข่เต็มเลยค่ะ นี่ แล้วก็ไข่ยอดเลยค่ะไข่เยอะมากนะคะแม่ค้าบอกเทคนิคการดูไข่ด้วยนะคะ เขาบอกว่าดูตรงมุมนะคะตรงมุมมันเนาะว่าถ้ามันเหลืองๆนะคะถ้ามันเหลืองๆก็คือมีไข่นะคะแล้วก็ต้องติดตัวเมียเนาะ ยำไข่ม่วงนะคะ ไข่ทุกตัวนะคะเพื่อนไข่ทุกตัวเลย แซ่บมากค่ะ ตามนะคะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บนะคะเพื่อน กินผักแก้เผ็ดนะคะ กินกะหล่ำตัดความเผ็ด นี่ ไข่ค่ะ มีความซี้ซาดมากนะคะ เผ็ดสะใจนะคะ ซวงละซวงละเลยค่ะ โอ้ อันนี้แบบไข่เน้นๆนะคะเพื่อนไข่เน้นๆเลยค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ แซ่บๆมาก จะหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอซดน้ำหน่อยนะคะ ซดน้ำ ดูค่ะเพื่อนๆ อาจจะมืดไปนิดนึงนะคะ ลูกลำบนขอสดน้ำ ตอนนี้ก็เหลือแต่ขานะคะ ขาปูเนาะ เดี๋ยวลูกล่างมือบนขอเคลียร์ขาปูก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วมาดู สุดท้ายลูกล่างมือบนจะกินหมดไหมนะคะ มาดูกันนะคะ อันนี้ ถึง จุดหมายแล้วนะคะเพื่อนๆ คือหมดแล้วนะคะ แซ่บมากนะคะ กินเกลี้ยงเลยค่ะ ขอซดน้ำล้างท้ายนะคะ
40 บาททำไมถูกจัง เดี๋ยวฉันทิ้งค้า300นะ
เผ็ดแบบว่า เผ็ดสะใจค่ะเพื่อนๆแถวบ้านเอิญ
เอามาเลยค่ารถ 100
เผ็ดสวงนะคะ
ไปออกไปยกไปกันทั้งคู่ก็ไม่มีคนดูร้านอีก
โอ้ แซ่บแซ่บมากอ่ะ
อะไรนะ ให้เขาไปด้วยเหรอ
คำสุดท้ายนะคะ
เอาเลยค่ะ
เอาตูดป่ะจ๊ะ
ไม่ไป
เอาตูดเนี่ยเธอ
อันนี้คือหมดแล้วนะคะเพื่อนๆยำ100 บาทนะคะยำปูม้า100 บาท เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์นะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เผ็ดมากค่ะ เผ็ดมากนะคะ ถ้าใครไม่กินปูดิบก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ อันนี้ ลูกลามมือบนกินทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะ แซ่บมากๆค่ะ แซ่บมากๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย